สวัสดีครับ อภิชาติภูมินันดอนนะครับ Educator Demi Hair Care Science นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสาธิตในเรื่องของน้ำยาดัดเย็น Uevo Fige นะน้ำยาดัดเย็นของเรามีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะก็คือสูตรสำหรับผมแข็งแรงนะครับปานกลางแล้วก็สำหรับผมแห้งเสีย คลิปวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตในเรื่องของตัวน้ำยาเบอร์ 100 นะครับก็คือสูตรสำหรับผมแข็งแรง ซึ่งวันนี้ครับนางแบบก็จะเห็นว่าลักษณะผมนะครับจะค่อนข้างเยอะเส้นใหญ่นะครับแล้วมีความชี้ฟูในส่วนปลาย อันนี้เราตัดในส่วนที่แห้งเสียออกไปประมาณ 1 นิ้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับ ว่ากระบวนการการทำของน้ำยาดัด Uevo Fige จะเป็นยังไง ก่อนเริ่มการทำงานนะครับ เราก็จะทำการ test ผม 1 ช่อนะครับ เพื่อดูว่าน้ำยาที่เราเลือกเหมาะกับสภาพเส้นผมที่เราจะทำหรือเปล่านะครับ โดยทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้ไหมครับหลังจากเราทิ้งไว้ 5 นาทีก็จะเห็นว่าลักษณะรอยก็จะขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าผมใช้เบอร์ 100 ได้ หลังจากขั้นตอนการ test นะครับเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการดัดเริ่มด้วยแชมพู Composio สูตร CX นะครับสำหรับผมยืดและดัดครับหลังจากเราสระผมมานะครับเราก็จะเริ่มทำการพันแกน โดยที่เราจะหยอดน้ำยาที่ปลายผม เพราะว่าผมมีลักษณะค่อนข้างยาวนะครับก็เดี๋ยวพอเราพันเสร็จปลายผมมันจะน้ำยาเข้าไม่ถึงครับแล้วก็เราใช้แกนที่มีลักษณะไซส์8ด้านล่างนะครับแล้วก็สลับด้วยแกนเล็กนะครับเพื่อช่วยให้รอนมันดูกระชับขึ้น หลังจากเราพันแกนเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่น้ำยาแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ลักษณะของการเลือกแกนนะครับเราใช้แกนทั้งหมด 3 ไซส์ก็คือไซส์ที่เราต้องการเป็นสีเขียวนี้นะครับแล้วก็สลับด้วยแกนที่เป็นแกนเล็กนะครับเพื่อช่วยให้ลอนมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกแกนหนึ่งก็คือไซส์ใหญ่บริเวณกรอบหน้าทั้งสองข้างนะครับครับหลังจากล้างน้ำยาเบอร์1ออกครับแล้วก็ทิ้งระยะเวลาให้ผมเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็มาทำการโกกในเคสนี้เราใช้น้ำยาโกก TiOX ที่เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เหมาะกับภาพผมแข็งแรงนะก็เดี๋ยวพอเราโกกเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งระยะเวลาประมาณ 5-7 นาที หลังจากทิ้งน้ำยาโกกไว้ครบเวลาก็แกะแกนออกแล้วก็นำมาล้างแล้วตามด้วยทรีทเมนต์ Composio สูตร CX สำหรับผมดัดแล้วก็ยืด ขั้นตอนการเซตทรงนะครับเราก็เลือกใช้Flowdia นะครับตัว Straight Plus เป็นโฟมเพื่อไว้ยกโคนผมให้มี volume นะครับ หลังจากที่เป่าไดร์เสร็จเซตทรงนะครับก็มาใช้ Uevo Design Cube สีชมพูเป็น soft gloss นะครับเพื่อความชุ่มชื้นหรือว่าความเงางามในส่วนปลายผม และนี่คือผลงานของการดัดด้วยน้ำยาดัด Uevo Fige T100 สำหรับผมแข็งแรงนะครับก็ได้ลอนที่ตรงตามที่เราดีไซน์ไว้ สุขภาพผมก็ยังแข็งแรงแล้วก็เงางามด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่างๆของเราในคลิปหน้าด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ